ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน EP หน้าๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเหรียญเสมา8รอบของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่กันนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของตัวโค้ดอุนะครับ โค้ดอุ นี่นะฮะโค้ดอุก็จะอยู่บริเวณตรงสังคติตรงนี้นะครับนี่ ลักษณะเนี่ยมีลักษณะเหมือนเลขหนึ่งแต่ว่าจะมีเส้นเหมือนปลายของตัวอุที่มีซ้อนอยู่ตรงนี้เนี่ยจุดพิจารณาเนี่ย แล้วแต่นะครับว่าตอกเต็มหรือไม่เต็ม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างองค์นี้ตอกมาได้ลักษณะติดแค่ตรงปลายหาง ก็เป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งที่ต้องมีโค้ดนะฮะเหรียญรุ่นนี้ต้องมีโค้ดนะครับ ในส่วนบริเวณของตำหนินะครับตำหนิของเหรียญที่มีอยู่ทุกเหรียญเนี่ยก็จะมีอยู่ในบริเวณช่วงนี้นะครับ ที่มีเส้นแตกวิ่งออกมาจากตัว ตรงนี้นะครับ วิ่งชนออกมาถึงตรงบริเวณบ่า บางทีก็ยาวไปถึงตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับ และกลุ่มบริเวณขี้กากที่ติดอยู่ในบล็อกเนี่ยก็คือเป็นเนื้อที่ผุดขึ้นมาอยู่บนพื้นเหรียญเนี่ยนะครับ บริเวณขี้กาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีทั้งสองฝั่ง นะครับ บริเวณขี้กาก พวกนี้เนี่ยอยู่ในบล็อก เพราะฉะนั้นในทุกๆเหรียญนะครับ ก็จะต้องมีแต่ของเก๊เนี่ยปัจจุบันก็ได้ทำเลียนแบบออกมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มาดูมาแยกกันที่ตัวตัดและความลึกชัดของตัวพิมพ์พระ แล้วก็ผิวพระอะไรต่างๆเนี่ยเป็นจุดพิจารณาแยกย่อยไปอีกนะครับ อย่างองค์นี้เนี่ย ที่เขาบอกกันนะครับ ที่เขาบอกกันก็ ที่เป็นเบสิกพื้นฐานเบื้องต้นนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นมีเส้นแตกวิ่งด้านข้างของหลวงปู่ทิมเนี่ยผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ พยายามซูมให้ดูชัดๆนะครับ ผิวไฟนะครับ ผิวไฟจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็นพระที่เก็บลักษณะสภาพดีเนี่ยผิวไฟที่แดงๆอย่างเงี้ยจะอยู่เต็มเหรียญเลยนะครับ จะอยู่เต็มเหรียญนะครับ บริเวณด้านซอกของตัวองค์พระหรืออะไรต่างๆเนี่ยผิวที่ชุบมาเป็นสีแดงๆเป็นผิวไฟเนี่ยก็จะอยู่แต่อย่างองค์นี้เนี่ยโดนอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ผิวพระเนี่ย drop ลงไป นะครับ ก็จะทำให้เรื่องราคาเนี่ยมีผลของเรื่องราคามากกว่านะครับบริเวณด้านล่างนะครับบริเวณด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบวงเดือนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกวงเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยวงเดือนตรงนี้อยู่ในบล็อกก็จะมีทุกเหรียญเส้น2เส้นนี้ก็ต้องมีความคมชัดนะครับ ตรงลักษณะของตัวทอเนี่ยของเก๊ก็มีหมดทุกอย่างเพราะว่าเขาถอดแม่พิมพ์จากตัวของแท้ไป แต่ว่า เรามาดูจุดพิจารณาอีกหลาย ๆ จุดที่เราได้ดูกันในวันนี้นะฮะนี่นะครับ ตรงบริเวณตรงด้านบนสุดเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกขี้กากลงไปติดอยู่ในตัวแม่พิมพ์นะครับ จึงทำให้เป็นจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะฮะ ก็เวลาปั๊มมาเสร็จเนี่ยเหมือนจะมีแรงกระแทกที่ทำให้พื้นเหรียญเนี่ยมีเส้นบางๆวิ่งคมๆกระจายออกเป็นทั่วไปนะฮะนี่นะครับ เนี่ยกระจายออกวิ่งแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเหรียญมันเกิดจากการปั๊มนี่นะครับ ทำให้มีวิ่งเส้นเป็นเส้นวิ่งออกไปข้างนอก เป็นรัศมีแผ่กระจายขึ้นไปนะครับ นี่นะครับก็อย่างตรงบริเวณช่วงยันอะไรต่างๆเนี่ยที่มีเนื้อผดเม็ดเกินพวกนี้ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจดจำว่าจะอยู่ตรงไหนบ้างเพราะว่าพวกนี้เนี่ย ก็มีความสำคัญ ไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะเวลาเจอพระสึกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ อาจจะทำให้เราพิจารณาได้ยากว่าเฮ้ยพระสึกลงไปหรืออะไรเงี้ยผมพยายามจะพูดให้เห็นถึงธรรมชาติว่าธรรมชาติของเขาเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงส่วนของบริเวณขอบเหรียญครับขอบเหรียญด้านในนะครับด้านในด้านนอกตรงนี้ ก็จะเห็นเป็นเส้นวิ่งนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นวิ่งพวกนี้เกิดจากการปั๊มหมดนะครับพวกนี้เกิดจากการปั๊มหมดเป็นเส้นวิ่งเป็นทิวๆนะครับแล้วก็ในบริเวณตรงนี้ก็จะมีเส้นแกะที่แกะพาดในบล็อกนะครับแกะพาดในบล็อกเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับ บริเวณตรงนี้ก็เหมือนกันนี่นะเห็นเส้นคมๆไหมที่วิ่งซ้อนอยู่ตรงนี้นะฮะ ไปดูกันต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยของหลวงปู่ทิมรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นยัน5นะครับก็จะเป็นยัน5นะครับนะโมพุทธายะนะครับตรงนี้จะเป็นยันของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ในส่วนของคำว่าที่ระลึกฉลองอะไรตรงนี้ นะครับผิวพระเนี่ยจะมีความเป็นแบบเหมือนกับว่า เป็นจุดๆๆนะครับเป็นไข่ปลาขึ้นมาในลักษณะที่เป็นฟอนต์ของเขานะครับที่เป็นฟอนต์ของเขาการแกะของเขามาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนองค์นี้เนี่ยหูเหรียญนะครับให้มาดูหูเหรียญก็เป็นจุดสำคัญนะเป็นจุดสำคัญพยายามซูมให้ดูหูเหรียญ นะครับหูเหรียญเนี่ยของเก๊เนี่ยจะมีความลักษณะกลมและไม่มีขี้ปิ้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เซียนเขาเอาไว้ใช้ดูกันนะครับหูเหรียญนะครับหูเหรียญต่างๆนะครับ ไปกันถึงขอบตัด นะครับ เพราะฉะนั้นบางองค์เนี่ยดูหน้าหลังเนี่ยเหมือนจะแท้แต่ว่าไปดูขอบตัดแล้วมันไม่ใช่นะครับบางองค์ดูขอบตัดเหมือนจะใช่แต่หน้าหลังก็จะมีความผิดพลาดนะครับเพราะว่าเขาแกะบล็อกขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามทำได้ใกล้เคียงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นจากพระองค์จริงเป็นหลักก็จะมีความ จุดพิจารณาอะไรหลายๆจุดที่ทุกอย่างต้องประกอบกันเกิดเป็นพระแท้ขึ้นมานะครับนี่นะ ลักษณะของร่องฟันตัดนะครับก็จะตัดแบบทั่วไปเป็นเบสิกเหรียญปีหนึ่งกว่าเลยนะครับตัดด้านบนเรียบด้านล่างขรุขระในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าตัดขาดนะครับเขาเรียกว่าตัดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญต้องมีความตัดขาด ผิดจากเนี่ยถ้าตัวตัดตรงนี้เนี่ยไปสุดถึงตรงปลายเนี่ยทั่วทั้งเหรียญเนี่ยอันนั้นเป็นบล็อกถอดนะครับเป็นบล็อกถอดเป็นของเก๊นะครับก็คือไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็ไม่มีการซื้อขายนะครับแบบนั้น ก็พยายามจะ ให้ดูนะครับพยายามจะให้ดูนี่นะร่องฟันตัดในบริเวณฝั่งนี้จะมีแท่งเนี่ยนะฮะจะมีแท่งตรงนี้เลยนะครับจะมีแท่ง ส่วนตรงนี้เนี่ย ที่เราเห็นได้นะครับเราสังเกตได้ตรงนี้เกิดจากการปั๊มตัดจริงๆเห็นไหมฮะ มีร่องรอยของการขาดของโลหะในบริเวณช่วงกลางคือปริออกมาเป็นเส้นสีดำๆนะครับ นี่อยู่ในบริเวณข้างเหรียญ นี่ นะฮะพยายามหาอยู่นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เอาไว้พิจารณาได้นะครับพิจารณาได้ นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยอย่างแรกสุดเลยเรื่องตำหนิเนี่ยผมขอให้ทุกท่านลองไป จดจำเรื่องตำหนิกันเอาเองเพราะว่าผมไม่ได้อยากให้ จดจำทุกอย่างเพราะว่าเวลาเจอพระสึก ลงไปเนี่ยก็จะทำให้เราพิจารณาพระไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูความเป็นธรรมชาติของเขาผิวไฟนะครับผิวไฟที่ไม่ได้แดงจนแบบว่าเหมือนกับ แดงทั่วทั้งเหรียญแบบเสมอกันผิวจะไม่เสมอกันจะมีแดงบ้างนะครับสลับกับไม่แดงบ้างนะครับทั่วไปเพราะฉะนั้นพระรุ่นนี้เนี่ยต้องระวังสิ่งที่ต้องระวังเวลาเช่าหาก็คือ1นะครับเรื่องทำผิว2นะครับเรื่องล้าง เรื่องทำผิวก็คือเรื่องล้างนั่นแหละ2ก็คือเรื่องเก๊แท้นะครับก็มีความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวังให้ดีนะครับระมัดระวังให้ดี นี่นะฮะ นำมาให้ดูพระแท้กันในวันนี้นะครับนำมาให้ดูพระแท้กันในวันนี้เหรียญเสมา8รอบยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ดอุหรือโค้ดนะหรือว่ามันจะเป็นเนื้อพิเศษหรือเนื้ออะไรก็ตามนะครับก็ยินดีรับเช่าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานในวันนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรรับเช่าพระนะครับนำพระเครื่องดีๆนำมาเสนอนะครับพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดปี08นะครับหรือว่ารุ่น2นั่นเองนะครับ ลักษณะหน้าตาของเหรียญรุ่น2เนี่ยก็จะเป็นลักษณะหน้าหนุ่มนะครับซึ่งต่างจากรุ่นแรกก็คือจะเป็นหน้าแก่ลักษณะหน้าจะใบหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเหรียญที่มีกากนะครับจะมีเม็ดผดเม็ดกากขึ้นอยู่บนพื้นเหรียญนะครับแบบนี้ นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยออกในปี 08 มีทั้งเนื้ออัลปาก้านะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงผิวไฟในลักษณะแบบในรูปเนี่ยจะเรียกว่าเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับซึ่งจะมีผิวไฟอยู่ตามซอกองค์พระถ้าผม พลิกให้ดูกับแสงเนี่ยจะเห็นผิวไฟอยู่ตามซอกนะครับยิ่งมีมากก็ถือว่าสวยนะครับ ถ้ามีน้อยหน่อยก็คือถือว่าผิว drop ลงมาพระพวกนี้เนี่ยเก็บโดนอากาศก็จะทำให้ผิวไฟเนี่ย drop ลงมานะครับพระองค์นี้ไม่ได้ผ่านการใช้ใดๆนะฮะแต่ว่าอาจจะเก็บแล้วโดนอากาศจึงทำให้ผิวไฟ drop ลงมานะครับ พระรุ่นนี้เนี่ยจุดสำคัญเนี่ยอยู่ที่ แยกรุ่น1กับรุ่น2อยู่ตรงกลางนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยตัวยันของตัวเลข1ก็ไม่เหมือนนะครับมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับรุ่นแรกนะครับ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้นะฮะจะมีเหรียญจะมีขอบปิ้นนะครับจะมีขอบปิ้นอยู่ทั้งบริเวณทั้งสองฝั่ง นะครับอยู่ตรงบริเวณตรงช่วงหูเหรียญตรงนี้นะครับที่ผมซูมให้ดูกัน นะครับแล้วก็มีการเก็บตะไบแต่งนะครับเหรียญรุ่นนี้รูเจาะเป็นรูกลมลักษณะดังภาพเลยนะครับ ส่วนเรื่องตัวตัดนะครับ ส่วนเรื่องตัวตัดเรามาดูตัวตัดข้างกันตัวตัดข้างก็จะเป็นปั๊มแบบ มีร่องฟันแล้วก็มีขาดในลักษณะแบบนี้นะครับร่องฟันขาด ลักษณะแบบนี้ นะฮะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัดเต็มมีดแต่ว่าก็ยังเห็นรอยขาดบ้างนะครับแล้วก็มีร่องมีติ่งร่องแบบนี้ทั่วไปตามองค์พระนะครับ ของเก๊เนี่ย ถ้าตัวตัดข้างใกล้เคียงนะครับหน้าหลังก็จะผิดเพี้ยนไปส่วนถ้าบล็อกหน้าบล็อกหลังเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์นะครับตัวตัดข้างจะไม่เหมือนนะฮะตัวตัดข้างจะไม่เหมือนตัวตัดข้างจะเป็นแบบ ฟันตัดพาเก๊แล้วก็มีรอยซ้อนนะพวกนี้นะครับ ก็จุดพิจารณาเนี่ย เรามาดู พื้นเหรียญนะฮะจะมีเส้นคมๆวิ่งจากหูชนลงบ่านะครับ แล้วก็ส่วนตรงงองูจะมีเส้นวิ่งขึ้นมานะครับพื้นเหรียญจะมีร่องรอยของ เส้นขนแมวนะครับเส้นขนแมววิ่งทั่วเหรียญเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ จะมีเส้นขนแมววิ่งบางๆทั่วทั้งเหรียญนะครับในกรณีที่เป็นพระสวยนะไม่ได้ผ่านการใช้ก็จะมีเส้นลักษณะขนแมวแบบนี้ซึ่ง ต้องจดจำนะครับธรรมชาติของเขาส่วนเม็ดไข่ปลาต่างๆต้องนูนคมชัดนะครับ ต้องนูนคมชัดนะฮะ ไปกันต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย เราเห็นอะไรบ้างนะครับ รอยขนแมวพื้นเหรียญเนี่ยอยู่บนพื้นเหรียญอย่างชัดเจนนะตัวตัดนะครับ ส่วนเรื่องตัวตัดเรามาดูตัวตัดข้างกันตัวตัดข้างก็จะเป็นปั๊มแบบ มีร่องฟันแล้วก็มีขาดในลักษณะแบบนี้นะครับร่องฟันขาด ลักษณะแบบนี้ นะฮะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัดเต็มมีดแต่ว่าก็ยังเห็นรอยขาดบ้างนะครับแล้วก็มีร่องมีติ่งร่องแบบนี้ทั่วไปตามองค์พระนะครับ ของเก๊เนี่ย ถ้าตัวตั้งใกล้เคียงนะครับหน้าหลังก็จะผิดเพี้ยนไปส่วนถ้าบล็อกหน้าบล็อกหลังเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์นะครับตัวตัดข้างจะไม่เหมือนนะฮะตัวตัดข้างจะไม่เหมือนตัวตัดข้างแบบ ฟันตัดพาเกแล้วก็มีรอยซ้อนนะพวกนี้นะครับ ก็จุดพิจารณาเนี่ย เรามาดู พื้นเหรียญนะฮะจะมีเส้นคมๆวิ่งจากหูชนลงบ่านะครับ แล้วก็ส่วนตรงงองูจะมีเส้นวิ่งขึ้นมานะครับพื้นเหรียญจะมีร่องรอยของ เส้นขนแมวนะครับเส้นขนแมววิ่งทั่วเหรียญเลยเดี๋ยวผมซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ จะมีเส้นขนแมววิ่งบางๆทั่วทั้งเหรียญนะครับในกรณีที่เป็นพระสวยนะไม่ได้ผ่านการใช้ก็จะมีเส้นลักษณะขนแมวแบบนี้ซึ่ง ต้องจดจำเอานะครับธรรมชาติของเขาส่วนเม็ดไข่ปลาต่างๆต้องนูนคมชัดนะครับ ต้องนูนคมชัดนะฮะ ไปกันต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย เราเห็นอะไรบ้างนะครับ รอยขนแมวพื้นเหรียญเนี่ยอยู่บนพื้นเหรียญอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนตำหนิในแม่พิมพ์นะครับ ด้านหลังนอหนูตรงนี้นะฮะ จะมีเส้นติ่งบางๆติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังของเหรียญเนี่ย สระแอนะฮะมีเส้นวิ่งขนแมววิ่งลงมาเป็นเส้นชัดเลยนะครับตรงนี้ นะครับพื้นเหรียญมีผดทั่วไปนะตามองค์พระนะครับอยู่ตรงนี้บริเวณเป็นก้อนกลมๆอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหัววาแหวนนะหัววาแหวนจะมีติ่งตรงนี้นะฮะหัววาแหวนจะมีติ่งตรงนี้นิดนึงนะครับพื้นเหรียญเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยพื้นเหรียญจะเป็นเส้นวิ่งหลายๆเส้นเลยนะ1 2 3 4 5เนี่ยวิ่งพาดผ่านในบริเวณช่วงตรงคำว่าแคร์ตรงนี้นะครับพื้นเหรียญเห็นไหมฮะพื้นเหรียญจะคมชัดมาก นะครับแล้วก็มาดูตรงขอบตั้งด้านบนนะฮะจะมีร่องรอยของการปั๊มนะครับเป็นเส้นวิ่งทิวออกบางๆพวกนี้ต้องส่องดูถึงจะเห็นนะฮะ ตำหนิในเหรียญบนพื้นเหรียญของด้านหน้านะครับ ตรงตัวพุทธเนี่ยตรงนี้นะฮะตรงเม็ดไข่ปลาบริเวณช่วงนี้จะมีเส้นแตกวิ่งเป็นแฉกออกมา2เส้นบริเวณตรงตัวพุทธตรงนี้นะฮะเม็ดไข่ปลาต้องซูมดูนะครับ แล้วก็ข้างแขนเหรียญไอ้ข้างแขนเนี่ยของหลวงพ่อนะครับข้างแขนใบแขน ตรงบริเวณช่วงหัวไหล่ของหลวงพ่อตรงนี้จะมีเส้นติ่งเส้นหนึ่งบางๆนะครับตรงนี้จะเป็นเส้นยาวๆเส้นหนึ่งตรงนี้เป็นเส้นเข็มวิ่งลงมาเส้นหนึ่งตรงนี้นะครับเส้นสังคตินะฮะตรงเส้นสังคติก็จะตรงบริเวณช่วงสังคติจะเห็นเลยนะฮะว่าปั๊มออกมาแล้วเนี่ยเป็นเส้นที่เขาแกะพิมพ์ขึ้นมานะครับมีความคมชัดพวกนี้นะฮะเส้นริ้วจีวรต่างๆคมชัดเหรียญเนี่ย ถ้าเจอในกรณีพระที่สวยที่ผมอธิบายพวกนี้ต้องมีหมดต้องขึ้นหมดนะครับต้องเห็นอย่างชัดเจนถ้าพระสึกลงไปก็พิจารณาอย่างจุดอย่างอื่นได้นะครับตัวตัดถูกหน้าหลังถูกสามารถจ่ายเงินได้เลย นะครับ นี่นะฮะ คอเหรียญต่างๆที่ปิ้นก็มีผลนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยคอจะมีเหรียญแล้วเชฟของหูเนี่ยจะไม่โย้ไปทางใดทางหนึ่งโค้งแบบหายไปนะฮะตรงนี้จะมีลักษณะเป็นแท่งตรงแล้วก็ขึ้นมาโค้ง นะครับตรงนี้จะเป็นเส้นตรงนะฮะ ต้องเป็นเชฟที่ถูกต้องด้วยนะครับบางทีเหรียญเก๊เนี่ยถอดออกมาบางทีเชฟหูเหรียญชอบผิดนะครับ ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่พิจารณาได้นะครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดพิจารณานะครับถ้าดูใต้ฐานนะฮะ ถ้าดูใต้ฐานพลิกดูนะครับตรงนี้จะขึ้นเป็นเม็ดเลย1 2 3 4 5 6แต่ส่วนฝั่งนี้จะเรียบนะตรงนี้จะติดบัวแล้วพลิกตะแคงดูเนี่ยจะเห็นเลยนะฮะเพราะของเก๊ตรงนี้ถอดไม่ติดนะครับจะเป็นเรียบๆไปนะครับตรงนี้ใบตรงนี้ จะเป็นติ่งขึ้นมาเนื่องจากตรงปั๊มตรงบัวมาเนี่ยปั๊มมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมิติขององค์พระเราส่องได้นะครับ1 2 3 4 5ตรงนี้นะครับลักษณะแบบนี้ของเก๊ก็ทำเลียนแบบได้ไม่สมบูรณ์นะฮะจึงทำให้เป็นจุดพิจารณาพระแท้ได้นะครับส่วนที่นูนออกมาจะเห็นเลยนะครับแบบนี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่สังเกตกันนะฮะตรงคอควายจะมีเส้นขนแมววิ่งทะแยงเป็นเส้นบางๆนะครับของแท้ติดชัดคมนะฮะของเก๊เนี่ยถอดแบบติดมาบางๆนะตรงนี้นะครับเส้นตรงจากคอควายวิ่งชนขึ้นมานะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยใครมีสามารถส่งมาขายทางร้านได้ยินดีรับเช่าหลักหมื่นนะครับยินดีรับเช่าหลักหมื่นสวยๆ 20,000 บวกลบนะครับถ้าไม่สวยก็ ลดหย่อนไปตามสภาพนะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ซึ่งมีความหายากพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่ยอดนิยมของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคด้วย สวัสดีครับวันนี้ร้านบูมจักรเพชรรับเช่าพระนะครับ นำพระหลวงปู่ทวดนะครับปี005นะครับปี2505ของวัดช้างให้นะครับเป็นหลังหนังสือเล็กนะครับเป็นหลังหนังสือเล็กซึ่งมีราคาเล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นหลายๆหมื่นบาทนะครับ ซึ่งตอนช่วงแรงๆของหลวงปู่ทวดเนี่ยองค์นี้ก็ต้องมีใกล้ๆแสนนะครับหรือหลักแสนขึ้นไป นี่นะฮะอย่างแบบนี้นะครับปัจจุบันนี้มีราคาเล่นหากันหลายๆหมื่นบาทนะครับทางร้านยินดีรับเช่าเพราะฉะนั้นจะนำมาเป็นตัวอย่างให้ดูกันนะครับว่าพระแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เป็นพระแท้นี่นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ก็คืออย่างด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนั่งบัวนะครับทำด้วยเนื้อโลหะผสมรมดำนะครับทำด้วยเนื้อโลหะผสมรมดำ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระก็จะเนื้อในก็จะเป็นบางเป็นสีเหลืองบ้างอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งถ้าสังเกตจากตรงบริเวณจมูกก็จะทำให้เห็นส่วนที่เปิดของเนื้อในนะครับให้เห็นนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นปี05นะครับ เป็นปี05นี่นะครับพระเนี่ยเกิดจากการปั๊มตัดนะครับเกิดจากการปั๊มตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีรอยตัดให้เราเห็นนะครับจะต้องมีรอยตัดข้างให้เราเห็น ของเก๊ทุกวันนี้ก็เป็นตัวปั๊มตัดเหมือนกันแต่ตัวตัดลักษณะของข้างและด้านใต้ฐานพิมพ์พระด้านหน้าและผิวรมดำขององค์พระก็จะไม่เหมือนจะไม่มีความเป็นธรรมชาตินะครับยังไม่มีความเก่า นะครับนี่นะ ให้ดูด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับให้ดูด้านข้างทั้งสองฝั่งให้จดจำของลักษณะของร่องตัดให้ดีนะครับให้จดจำลักษณะของร่องตัดให้ดี เดี๋ยวผมจะซูมข้างแก้มให้ดูนะครับข้างแก้ม เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวซูมข้างแก้มให้ดู นี่นะครับ ข้างแก้มก็จะยังเห็นรอยครูดของตัวการปั๊มตัดนี่นะฮะเห็นแบบลางๆนะครับเห็นแบบลางๆก็เป็นอีกทริคนึงนะครับเอาไว้ดูหลวงปู่ทวดปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล็กหนังสือใหญ่เบสิกเดียวกันนะครับ นี่ อย่างองค์นี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะเห็นร่องรอยของการเจียก้นนะครับใช้หินเจียก้นนะครับลักษณะแบบนี้เพื่อเก็บ ร่องรอยของใต้ฐาน จะมีความเรียบร้อยในลักษณะแบบนี้นะครับจะมีความเรียบร้อยในลักษณะแบบนี้ ของเก๊เนี่ยจะไม่มีความเรียบร้อยแบบ ถ้าเทียบกับของแท้นะครับนี่นะฮะ อย่างองค์นี้ก็จะเป็น องค์ที่แท้ดูง่ายเจียก้นในลักษณะแบบนี้ ซึ่งต้องจดจำนะฮะซึ่งต้องจดจำ คือพระแท้เนี่ยต้องแท้ ไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งต้องห้ามผิดจากตัว ที่เล่นกันแบบมาตรฐานสากลต้องบอกก่อนนะครับ นี่นะฮะเรามาให้ดูกันก็แบ่งเป็นหลายบล็อกนะครับมีทั้งวอจุดวอตันวอกวงนะครับ นี่นะอย่างองค์นี้เป็นวอจุดตัววอแหวนจะมีจุดนะครับตัววอแหวนจะมีจุด นะครับพระองค์นี้ก็โดนสนิมจากน้ำความชื้นบ้างนะครับแต่เป็นสนิมเขียวๆขึ้น นี่นะครับก็ยังไม่ได้ผ่านการเช็ดล้างใดๆทั้งสิ้นก็ให้จดจำไว้ นะครับว่าแล้วก็เอาไป adapt ดูนะครับเอาไปใช้ในการศึกษาพระองค์สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับแต่เบสิกเดียวกันหมด นี่นะฮะ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ต้องขอบคุณมากนะครับและยังไงอย่าลืมนะฮะกด Subscribe กดติดตามถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ว่าจะเป็นโค้ดอุหรือโค้ดนะหรือว่ามันเป็นเนื้อพิเศษหรือเนื้ออะไรก็ตามนะครับก็ยินดีรับเช่าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานในวันนี้นะครับ ชมเสร็จแล้วฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ